คนที่เกิดราศีกุมภ์ค่ะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะห้าเหรียญค่ะ ใบที่สองค่ะ สิบเหรียญค่ะใบที่สามค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะใบที่สี่ค่ะ สี่ดาบค่ะใบที่ห้าค่ะ Justice ค่ะ ช่วงเวลานี้ของคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะคุณจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้นะคะเกิดขึ้นโดยไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจนะคะ รายจ่ายเนี่ยค่อนข้างจะมาเยอะนะคะแต่ว่า เราไม่ได้แผนไม่ได้วางแผนกันล่วงหน้านะคะการเงินในช่วงเวลานี้นะคะจะมีเงินเข้ามานะคะเข้ามาเรื่อยๆนะคะบางคนมีโชคในการเสี่ยงดวงนะคะในช่วงเวลานี้ แต่ถ้าใครคิดจะทำอะไรนะคะ ลงทุนอะไรนะคะ ให้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนนะคะรวบรวมข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่ามันยังมีสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนอยู่นะคะแล้วการ ลงทุนในครั้งนี้ของคุณนะคะหรือการทำอะไรสักอย่างในครั้งนี้ของคุณนะคะมันมีความเกี่ยวข้องกับ การตัดสินใจที่ค่อนข้างจะต้อง เอ่อใช้ความ คิดสักนิดนึงนะคะ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับของข้อกฎหมายนะคะหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับความ ชอบธรรมไม่ชอบธรรมเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามคิดไต่ตองให้ดีก่อนนะคะแล้วค่อยตัดสินใจทำค่ะ ก็ขอให้คนราศีกุมภ์ทุกคนนะคะโชคดีกันทุกคนค่ะ ถ้าถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ